สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆหลังจากที่ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวพี่น้อง สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก ปะถอยออกไปยังอะนะ โอ้ย กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ป่นกบกับแกงไก่ แกงไก่เจ๊สาย หมากฮุ่งสุก
นอนเบิ่ง นอนเบิ่ง
มา มาพี่น้อง หมดจอมากินนำกัน บ่หลายยายห่าง มานะแม่ แม่ โอ้ย ปวดหลัง
ยังว่าหิวข้าวมาคืนมา ยังก็แซ่บเบิด
สบายดี มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตลูบผม
บอกหน่อยหนึ่ง
จะต้มใหม่ใช่บ่
อ้าว เอาให้อุ่นๆ
อุ่นซื่อ
ปรุงบ่ใช่
เลือดปรุงดอก ป้าไม่หรอก กินแล้ว ไม่ได้ใส่น้ำ
ลืมอันล้างผักกาด
ผักกาดมันจะกินน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ผักกาดบ่เป็นตากิน
สิเป็นตากิน
แม่นเนาะ แมงไม้
นี่ก็ยางนะของเดิม บ้า มันก็วางจำนี้แล้ว หมากฮุ่งพี่เนาะ มันแกงจะหมากฮุ่งอันนี้
แล้วบอกความมาแล้วกินแกงไก่เนาะ ใส่แดง
เป็นอะไรเนาะ
โอ้ เขามาเบิ่งในคลิปปอกกำหักขึ้นขนาดมันนี่ คือสิอดมาหึง
มันเป็นฟ้าเนาะ
อยู่ในฟ้า
อบรม
เฮ็ดบันทึก คำกับเรือสองสลึงใช่บ่ ข้าง แบ่งกันตัวน่ะ บาทหนึ่ง
อืม
สิเท่าแก่เขาแล้วเอาให้
เดี๋ยวว่าละว่าอย่าหา10 บาทเป็นของรวม
เขาเบิ่งในคลิปแสดงดอกพี่น้องเอ้ย สมหากว่าลูกเต้าบ่ได้อยู่นำกันกันย้อนเจ้านี่แม่เฒ่าใหญ่
อืม
เธอคือสิหึนแห้ง
มาแต่หาคิซี่เพราะว่าอัน <coughs> ผู้สาวมานำลูกชาย
หึนแล้วเนาะยามเวียกยามงานก็บ่ได้อยู่ โทจี้โทจั่น
เป็นอะไรแบบนี้เนาะ อยากได้แท้อยากได้คำนะ เงินเขาหานำกันก็อยากก็ว่า
มันก็ไปแล้ว บ่ม่อน
อืมมันน่ะไปบ่
ฟังว่าในคลิปคือสิบ่ได้ไปดอกเขาให้อยู่ซะก่อน ห่วยอย่าเฝ้ารับได้อเฮ้ยอีแม่สิเอายาให้กินน่ะ อีแม่กินข้าวก่อน
อืมใช่มันแกงกระเบือหรือมันแกง มะฮุ่ง
ฮะ
แม่ ไปอยู่ตรงนี้ไม่ยำห้องไม่เช็ด
อย่าแนมแม่ดำห้องแม่แคท
ไม่เช็ด
โดย ไอแนมเพิ่งเจ้าของไอ แม่ก็ยังไอ
แม่ไม่ไอ แม่เย็ดไม่ไอมาขับไอแม่ ต้องทำไอ แม่
อือฮึ
มาทำไอไม่เช็ดไม่ไอ
บังคับไอ
ยังคนยังเยอะ
ไม่เช็ดไม่ไอ
อยากคือพระอีตู่ โสด กับพระบัวละผ้าเนาะจิบ
กินมื้อแลงมื้ออื่นเช้าจะสิกินหยังอีก
อืม ป่นกบนะ
มื้ออื่นเช้านะต้นเพลนี่
มันเพื่อนกับบ่กิน จำเจียวก็ได้มากับปอกแปลกไป
ปิ้งปลาแดกเข้มแม่ได้แม่ปิ้งปลาเข้มได้มื้อ
มันบอกช่วย
ลูกช่วยกับปั้นที่ลงแต่ดึก น้องอยากจิ้มมังรสชาติมาหน้า แม่ยังดอก มันคือบอกมาเอาปีไปแกงเสียเนาะ เนี่ยปี น้ำมือหาหง มาเถามือระวัง
ลองบอก
แปนเด้อ อย่าให้เกี่ยวแรง
หืมแม่ว่าแล้ว
มันวุ่นวุ่น นั่งบนนี้หน่อยหักแม่ทั้งมากระดักกระโดด
นั่งต่อมันก็นี้เองมันได้
นั่งก่อนค่ะ
นั่งต่อตั้งนักก็ไผ่ฮะ ทำเนี่ยไป
เป็นพอบังคับจุมาน่ะ
บ้า
คนละห้างบ่
นะฮะมันอันนั้นเป็นแม่แล้ว จุดห้างต่อใช้มือน่ะ จงมากกโพ
เออเห็นแต่หมองกระจูดนั่นแหละ
นักก็ไผ่โตโตมาลงก้นหวย
ไอ้ก็ไผ่สังเฮานั่นแหละไผ่เฮานั่นแหละ
อืม
เจ้าเป็นยังเลยเจ้าคือบ่เห็นแสง
เห็นหมองกระจูด ไอ้ที่สังเกตหาเว้ย
มาแล้วไปเยี่ยงเบ็ดเยี่ยงหยัง
มันอยู่เทิงพู
ลงไปเยี่ยงเลยเลี้ยวเห็นแหละอันว่ามันห้างห้างบ้าใหญ่ได้มันล่ะ
ใหญ่นะ
หาบักง่ายเลยบักยอดมาจุนะ
อืม แล้วไปดึงเหี้ยวไผ่น่ะแม่มันละแตก มันเป็นแม่ไปแล้ว
ถอดไปแล้วอ่ะ
มันเป็นแปะ
หน่วยเขาขึ้นเฮือนว่ามานอนบ่อนเขาเฉย มาแล้วผัดบ่อยเขาขึ้นเฮือน เท่าไก่
อันนี้บางท
เออบักฮังกับบักฮัง เท่าไก่
ำบางท
บักฮัมบ่ บักฮังกับบักฮัม บักหลาบ่ ไอ้ก้อนน่ะวังแดงเมื่อนะวะเห็นสิ เกี่ยวเขา มื้ออื่นเพิ่นคือสิลงนะ
ลงรู้มือ
สองมื้อ บ่แล้วสองมื้อน่ะ
หลายคนนี่
หลายคนกันหยะอะ เห็นบ่เฮาสองคนสามไห้เบิดมื้อ
โอ้ยมันล้มของเฮานะ หญ้ากะหญ้าท่วมหัวอันนี้นะมันหลุดเกิน
มีแต่หญ้านี่แล้วในหน้าบ่ซินนะกะ
หญ้าพวกแดงนี่ บ่มื้ออื่นวันที่จะได้กับคนที่มาอีกนะ
จักว่าวันที่เจ้าเอ็ดเจ้าสอง
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
16 มันสิมาหาคนอยู่บ้านกันไม่อย่าเตียงหาเลยอย่า
พูดว่าจะให้พอประกาศตัดนู่นมันแล้วเนาะ
มันสุกไปแล้วบ่ว่าอยากได้จังหาหกคนว่ะ ข้าวน้ำพ้นนี่แหละ
บ่ว่าเพิ่นมื้ออื่นให้พอประกาศตัดนู่นตัวนี้ลูก
นั่น ก็เรียกว่าไอ้เตียงหาล่ะไอ้เตียงก็จะได้จัก10คน
เฮาก็เกี่ยวตัวมันโลก
หาไปเชื่อกัน แต่เขาสิไปแล้วเห็นเนาะ
พอได้บ่อนผูกงัว ก็ได้เฮากู้ตัวนี้ขึ้นมันก็ยังแต่ตัวนี้
อืม
ไปเจ้าจ้างซะก่อน
สิให้พ่อบ้านกลมมาตัดช่อยล่ะ พ่อบ้านกลมสิมาตัดข้าวให้อ้ายมื้ออื่น นี่นะพวก